อย่าปล่อยให้ปัญหาหัวนม ลานนม เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกคนที่พี่กัลจะทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา เพื่อเป็นการดูแลคุณแม่เป็นพิเศษค่ะ จากประสบการณ์การทำงานนมแม่ของพี่กัลนะคะ พบว่าคุณแม่ที่มีอาการเจ็บหัวนม เต้านมนะคะ รวมถึงลานนม จะทำให้ทุกข์ทรมานกับการให้นมลูกค่ะ หลายท่านจึงยุติการให้นมค่ะ ร่วมกับมีงานวิจัยบอกเลยค่ะว่าปัญหาแผลที่หัวนมค่ะ เป็นปัญหาที่คุณแม่จะเจอหลังจากกลับจากโรงพยาบาลค่ะ เป็นอันดับสองกันเลยทีเดียวค่ะ พี่กัลเลยได้พัฒนานะคะ เซรั่มทาหัวนมค่ะ สิการนะคะ สิการ Care and Treatment Nipple Serum ตัวนี้เลยค่ะ มาเพื่อให้คุณแม่ทุกคนค่ะ เหมาะสำหรับใครบ้างนะคะ แล้วทาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ ในคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่เริ่มทานะคะ เซรั่มสิการได้เลยค่ะ ที่หัวนม เต้านม และลานนมค่ะ เพื่อให้ผิวของคุณแม่นะคะ บริเวณหัวนม เต้านม ลานนม แข็งแรงค่ะ เพื่อพร้อมรับนะคะ การดูดนม แล้วก็การปั๊มนมนะคะ ในคุณแม่ที่กังวลเรื่องรอยแตกบริเวณเต้านมก็สามารถทาได้เลยค่ะ จะทำให้ผิวของคุณแม่ยืดหยุ่นขึ้นค่ะ ในคุณแม่ที่คลอดแล้วนะคะ ยิ่งต้องทาค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่ที่คลอดแล้วนะคะ หัวนมเราค่ะ ยังไม่สามารถทนต่อการดูดบ่อยๆได้ดีค่ะ การทาค่ะก็ช่วยลดแรงเสียดทานค่ะ ทำให้ผิวบริเวณลานนม หัวนมยืดหยุ่นค่ะ เวลาลูกดูดนะคะ ก็เจ็บน้อยลงค่ะ และที่สำคัญค่ะ หากคุณแม่นะคะ มีรอยแดงนะคะ หรือเริ่มแตกค่ะ ก็สามารถทาสิการ Care and Treatment Nipple Serum ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในคุณแม่หลังคลอดลูกนะคะ หรือเลิกให้นมไปแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ เราจะมีร่องรอยอารยธรรมค่ะ หรือว่าร่องรอยการให้นมนะคะ ผิวบริเวณใต้นมเราจะหยากก้าน ลานนมเราจะแห้ง มีรอยย่น บางคนลอกค่ะ เกณฑ์ก็แนะนำว่าสามารถใช้ Nipple Serum ตัวนี้ของสิการได้เลยนะคะ โดยสิการ Care and Treatment Nipple Serum ตัวนี้นะคะ ใช้สารสกัดนะคะ ที่เป็นออร์แกนิก สารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดที่เป็น food grade ค่ะ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานค่ะ คุณแม่สามารถทาได้เลยนะคะ เช้าเย็นหรือบ่อยครั้งตามที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องล้างออกก่อนที่จะให้นมหรือว่าปั๊มนมนะคะ การตั้งใจทำมากๆค่ะ เพื่อคุณแม่ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ line at cikancare ค่ะ และนะคะ เพจสิการหรือเพจพี่กัลนมแม่ค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ช่องทางสั่งซื้อไว้ให้นะคะ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ